สร้างกลางจ้องมาแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับสี่สิบนาที เขาเขียวมิตซูชลบุรีแบน มอบความสุขความสำราญ ให้กับทุกท่านที่ห้วยกุแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ที่โรงกลึงเขาเขียว สองนักร้องนำเขาเขียวมิตซูชลบุรีแบนด์นะครับ ไมเคิลโอเว่นกับนครอรชัย ยอด และนี่คือ ผู้อุปถัมภ์เขาเขียวมิตซูชลบุรีนะครับ ทีมไม้ ของน้องๆนะครับน่ารักมากๆนะครับวันนี้มาจอยกับน้องๆ สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย อ่ะ กดไลค์เลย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 โอ้โห สุดยอด สุดยอดสุดยอด เอาละครับนี่คือบรรยากาศที่โรงกลึง เขาเขียวนะครับ นี่คือลุงหลังลุงหลังนะ ยิ่งกว่าดาราฮอลลีวูดเนี่ยครับคนนี้นะครับชายคนนี้นะครับ สุดยอดสุดยอดเป็นตัวของเรานะครับเขาเขียวมิตซูชลบุรี สุดยอดมากๆต้องขอขอบคุณคนนี้เลยนะครับ เปิดโรงกลึงนะ ให้พวกเรามาสร้างความสุขความสำราญกัน สุดยอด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 